มาเด้อไผมาจับปลาครับวันนี้
เอาก็จับปลาไหลออกก่อนได้ไหม
จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องวันนี้โอ้ยสารหน่อยๆเข้มๆครับพี่น้องนี่แบบบ่ใส่ผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับเออนั่น
โอ้โห
แม่
แม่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 พี่น้องเอ้ย
บ้านแม่
โอ้ โอ้โห
โอ้ไปใส่น้ำกันโหลดป้า
เออโอ้นี่ละตัวนี้ละมนขานี่ละตัวนี้ละนี่
มึงนี่เบาเว้ยโอ้ยนี่
สมมัน
นี่
นี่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 
ลากยากอยู่ตัวนี้
ป้าโถโถ
โอ้ยเราเบิ่งเสร็จแล้วอัน
บ่เดี๋ยวยัง
มันสิบ่หมดติมื้ออื่นเฮาสิได้สาหยังล่ะเหรอ
ย่าน
โอ้ย
ยาดันมา สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ
น้ำเย็นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไม่ต้องไป
ขี่รถพ่วงดันลงมาขึ้นกันแท้เกือบแม่นความ
สวัสดีครับนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมันมีน้ำมาพูดเร็วบ่คือแหงออกหมอพี่น้อง
<laughs> เป็นหยังล่ะพี่น้อง
บวก
บวก
สาคักๆแน่ๆนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าหางน้ำบ่ไหล
สายอยู่แต่ว่าน้ำมันไปใส่
เออนี่
หญ้าดูด
เตี้ย
งัวก็หลาย
ปลาไหล
บ่ต้องเจ้าเป่าว่านึงว่าตื่นบ่ต้องได้ยัง
ลงไปดูหัวเฮ็ดแบบนี้
บ่ทันได้ยัง เบิ่ง
สวัสดีครับผมรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย สามร้อยครับเอาน้ำเย็นที่พ่อไปเลยไปเลยก็เลยตรงน้ำเลย
นี่สามร้อยติปู
แม่นว่าดิจมปลาไหลเบิ่งสายนี่ ว่าเอานี่เห็นปลาไหลไหลอยู่ซั่นเด้
อืม
โอ้น้ำท่วมมีกาแฟ
เลยว่าเสียงเมืองหน้าซั่นดอก แต่ว่าปลา
ไว้ว่าน้ำบ่ได้
ซ้ำนั่นล่ะค่ะนะ
ธรรมชาติสิมีบ่กันไปเอาอัน สาแพงไหลจอบถ้าสิขาดทุนพี่น้อง
อันนี้ละ
เด่นจอมเอาพ่อได้สามร้อยพ่อได้ต้มนี่อ้อมกันอยู่ที่สันดอก
ลุ้นกันเด้อพี่น้อง
มึงรุ่นกันเบิ่งว่าสิมีปลาไหลบ่มื้อนี้
ลุ้นกัน
กาแฟลงยางแล้ว
แม่นี่ล่ะ
มันยังเขียวๆว่ะ
ไข่ผำ
ไข่ปั๊มติ
มันน้ำตื้นมั้ง
จ้าสวัสดีจ้า คือของแท้แต่ได้พี่น้องเอาถือไม้หมูแท่งว่าเป็นดอกไม้ตัว
ถือมาซื้อ
ถือไม้หมู
บ่มีแหลม
ๆอ่ะว่าเป็นหยัง
เราก็ได้คำเก่าอยู่เด้ล่ะ
เอาไป
ไป
สาคืออันนั้นแท้
ไปไปพี่น้อง
ตามยังคือจังเหลืองสิ
เริ่มลงแล้วเด้อพี่น้อง
มันรุ่นกันจ้ะสามร้อย
สามร้อย ว่ามันบักไข่ผำบ่แม่นพี่น้อง
สามร้อยแคนแคน
แขนแขนเป็นตามีกบแท้ แต่เอาอันแหลมมาแทงเอากบแท้ จั่วจั่วน้ำขังซะ
ห้อยอันนั้นไม่รุด
ปลาไหลไหล ฮะ
ห้อยปลามันขึ้นมาหายใจอยู่
ก็สิมีทุกอย่างล่ะเนาะ
ห้อยก็สิว่าจั่งซั้น
เฮ้ย มีบางอย่าง
ไปออกมา
บ่ต้องมีบางอย่างก็ได้ดอกที่ หัวหัวเด้อนั่นน่ะ
แม่น้องไผว่า
อย่าตวงอย่าง ปอปลา
ก็สิมีทุกอย่างล่ะเนาะ
ปลาคอปลาดุกปลาเข็งนี่ที่
ปลาคอปลาดุกปลาเข็งปลาไหล
ปลาไหล
มีกบเขียด
ปลาสลิดกบเขียด หก
ข้างล่างนี่
เป็นจั่งซี้ล่ะติ
แต่ว่าเขาส่วนเลยว่าถึงว่างัน
ขาดแม่อสมเฮาเด้อพี่น้องไปประชุมบ่ทันได้มาจ้ะ
ไป อบรม
ไปอบรมติ
หมอประจำบ้าน
เห็นไหม
โอ้
หญ้าข้างล่างนำ
สองมือบุญเด้พี่น้อง
เฮ้อถืออบรมแล้วบัดเนี่ยอสมเฮา
อันหมออนามัย
รวมแล้ว
ถือ
เพิ่นส่งไล่
ถืออบรม
บ่ได้กินหรอกได้อยู่
อ่ะมึงเด้อพี่น้อง หนาอยู่เด้หญ้าก็ได้พี่น้อง
งานมื้อนี้สำคัญอยู่ดิ ดึงไปว่าไปว่ามา
มัน มันก็สำคัญนี่ล่ะ
ไปอยู่
ปาดแรกตัดขาดแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
บ่ได้กัดในมีตัว
<laughs> อะไรที่เรียก
สาใดมีหญ้าบอกให้เด้อพี่น้อง
เอาวันนี้
เราขึ้นให้เตี้ย
ยกขึ้นให้
เดี๋ยวเดี๋ยวจู่ดึงซอยหมูกันเด้อบัดนี้
ตัดแดนบ่เอา
ตัด ขาดแล้ว
เอาอยู่
เออมันสิลาแต่หัวปีแต่นี่
ตั้งเป็นแต่ที่ โอ้ สมยองที
เอามือหูดออก
เอา
สมยอง
กำลังสิขึ้นได้แล้วเด้อบัดนี้
สมยองวันที่บ่เหลือยังเที่ยวเลยที เฮ้ย เอาเสียงดังแกัดแกัดเฮือนเสียงงาใหม่ที่ทิศ
มีหยังบ่ล่ะ
จักมีแต่หญ้ามีตู้อยู่เอานั่น
เอา
งาไหม
โอ้
ของงาไม้ติ
งาใหม่ว่าฮือมันเสียงกระดานขาดลันห้าหมองมัน
เอา
งาไหมงาไหม
ที่
เหยียบไม่เลยที่เรา
เอา เอาสมนี่ก่อนบ่
น้ำตื้นนังเอาขึ้นยากเนาะน้ำเลิกลุยลุยไปเลย
บ่มันอันยาน
น้ำเลิกกันรวยๆ
ยาแพทย์น้ำซื้อดอกมีตู้
เต้
เออ
ต่อดังสอดปาก
ปาดแรกแหกมันกำลัง ปาดหญ้าแล้วเด้อพี่น้องบ่าวปุ๋ยเป็นคนปาด
มีหยังว่าติ บานแรกนี่บ่ปันคือตอบไหนดอกแต่ว่าก็ลองมือเทียนมี
มันน่ะ หากหญ้ามันติดขี้ดินแล้วมันยองค่ะโพด
หญ้ามันหญ้าแพทย์ลงน้ำโพด
น้ำมันตื้นเนาะ
คักบ่บัดพี่น้องเสียงหยังจบบ่พุ่น
เสียงปลาห้อง
เด็กเล็กน้อยบ่อนติ
เสียงปลา
จบบางแห้งอยู่ทาง
มันปาดนี่ได้กินแบบ
พุ่นเสียงมันน้ำเย็น
กินแบบบ่ต้องล้างเลย
เดี๋ยวผมร่มเย็นดิ โอ้ร่มเย็นล่ะที่
กินผู้เดียวเด้อขันบ่ล่าง
ฮึ ลองดูดิ
คันได้ปลาไหลก็บ่ล้างก็ได้เด้ล่ะ
เกิดอะไร
อืม
คันปลาไหล
อึ๊บ
มีน้ำล้าง กันเลย
บานแรกสิหมานบ่น้อเนาะ
ได้อยู่ตรงนี้ตู้บ่บ้านนี่กับบ้านต่อไปละ
นั่น
ไปเฮ็ดไปนี่ละ
สิได้อยู่ดอก มันสิให้เฮาได้อยู่ดอกเจ้าให้เจ้าหน้า
เอาจังได๋เป็นได้แต่ขาเปลี่ยนมาหันเลย
เอ้ยนั่นน่ะเด่นน่ะเด่นพี่น้องเห็นบ่เฮ้ย
บ่ล้าง
เออไหวเว้าแหม พุ่นน่ะดิ้นจวกๆอยู่พี่น้องเห็นบ่
ว่าตัว
ง่ายนั่น
เอา
กูเอาอยู่ใส่ล่ะ
เออพี่ดอกโอ้โห
ไป
นี่
โอ
อะไรก็มี
้ บ่ได้ล้างให้ดีตัวนี้
อืม
ปลาไหล
ไปยาเฮาเนี่ย
ไป ขึ้นแก้มา
มาเอาขึ้นมาพี่เอาขึ้นแจ้พี่ ทีไรก็สิจะมกเดี๋ยวอ้อมอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ โอ้เคยนอกมาแล้วเนี่ยสามร้อย
เออได้หลายตัวอยู่ดิปุ้ย
แม่มปลาไหลตัวใหญ่อยู่บ่แม่นติ
ตัวเนี่ย
โอ้โหนั่นดิ
ว้ายปลาไหล
เออใส่แนวใส่เฮา
นั่นดิ
พี่น้องเอาพุ่น
ขนาดจิบจิบเด้นี่
แล้วก็ทั้งมา
อืม
เออ
เอาปีนขึ้น
ตัวมีหอดปลานั่นวะ
เจรจาก็มีตัวนั้น
หืม
ไปอีก
บ่
ปลายังไงไปรุ่น
ไปอีดไปอีด
ไปอีกหน่อย
เพราะว่ามันหอม
ไปอีด
ลง
นี่หรือไหม
สิลงน้ำ
เอา อันขวดเอาเบิ่งน่ะปลาไหลไหลตัวเตยบ่เพียพุ่น
กวนอ่ะกวนอ่ะ
เฮ้ย
พี่น้องเพีย
เดี๋ยวจะเผาขวดออกเขาเนี่ยมาใส่กันมีตุ
แม่ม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 
เดี๋ยวถ่ายทีมงานเขาเดี๋ยวถ่ายเมนูไฟก่อน
เฮ้ยปลาคอปลาคอปลาคอ
ก็ขอให้มีตัว ปิ้งดีๆ
นั่นดิ
ปลาเธอ
โอ้มีหอนงู
โอ้
ใส่ล่ะ
มีหอดงูมีหอดงู
ปลาคอสามตัวอยู่
อืม
อืมใครอยู่ดิ
สามตัวงามๆเลย
อืม
บาดแรกก็ถือว่าหมันอยู่เด้ขนาดยองก็คักซ้ำนี่
หมานหมานหมาน หมานอยู่ดอกพี่น้อง
โทรศัพท์
อ่ะพี่น้องว่านี่
เดี๋ยวจะไปเอาถังอีก
มีตู้ปะ
เดี๋ยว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 
เนี่ย ยัง
ฮะ
มีตู้ประกาศลงมากครับพี่น้องเอ้ย
มีหอดบุกรวยไร
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาออกในบอกเลยไร
เอานี้เอานี้ใกล้
อืม
อื้อหือ
อืมนี่มัน
ไป
เนี่ยเอาโทรศัพท์
อ่ะพี่น้องบ้านนี้มาเด้อพามาจับปลาครับวันนี้
เอาก็จับปลาไหลออกก่อนได้ไหม
จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องวันนี้โอ้ยสารหน่อยๆเข้มๆครับพี่น้องนี่แบบบ่ใส่ผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ เอาจัดไปครับ
เอาปลาเอาปลา
เดี๋ยวปลา
เอา
คอตัว
ไหลก่อน
ปลาไหลออกก่อน
งามๆ
แม่น้องไผ่กับย่านยิงยิงยักๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาเลย
ฮะ จัดไปห่วงพอเป็นห่วงเขติจ้าพี่น้อง
จับช่วยเจ้าบาทเนี่ย
อืม
ขนาดว่าสิบ่ได้อยู่เด้ขนาดย่องก็คัก
เอาเขียดจ้ากับปลาไหลเป็นไหนตัว
อืม เหมาหลายบาทบ่ได้ปลาดอกพี่น้องเอ้ยเริ่มไปแต่ร้อยสองร้อยแต่ห้าสิบบาทเริ่มไปแต่บวกงัวบวกห้วยไปแล้วพี่น้อง
ปลาไหลหลายอยู่ ปลาไหลหลายอยู่
บ่อน
เอาบัดนี้ที่แม่น้องไผ่จ้ะ
คือว่า ปลาคอสี่ตัว
อ่ะ
สี่โต
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเฟนครับสู้บองสู้บอลครั้บมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องมื้อนี้
โอ หมานแล้ว
บาทแรก
พี่รุ่นมา
ที่ที่ที่นับอยู่ว่ะ
เอ
นับ
นะปลาคือกันละมีตัว
้
ปลาคือกัน
นี่ละ
เล่ากับปลาคือมูนล่ะอืม
เออ
ปลาคอชั่วโมงเหรอ
อ่ะ
เขียดอีจ้าเขาเก็บ
ที่ที่เด็ดเอาอยู่พี่
ฝาดของแท้ครับพี่น้องต้องผ้าเครื่องเอาเนาะพี่รุ่นเนาะอืม
สีเด็ดก้อนแมนผ้าเครื่องก้อนเราก็ยังสี
อ่ะ ผ้าเครื่องโลกเบิ่ง
จม แมน
จักสุกบ่สุกจักรุ่นกันอีกรอบนึงครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
ปลาหมึกแตงโม
ปันแตงโมตี
ฟังแตงแตงโมมื้อนี้ก็หูบพอได้ปิ้งกันละ
เจ็บอันใส่นี่ได้ปะ
ได้ได้ยัง
เดี๋ยวจ้า
เจ็ดจ้าโอ้
เสียเจ้ารอดอกหมดแล้ว
กระสร้างว่าแตลาได้เก็บ
เดี๋ยวเขาสิไปเอา
เนี่ย
เอาคูมาใส่อยู่
คู่อยู่
เออเอาเราเป็นห่วงเขติจ้าครับพี่น้อง
เดี๋ยวที่จ้าตัวงามตัว
ปล่อยเราไปครับเรามาเขติจ้า มันนั่นอย่างนี้ธรรมดา
เดี๋ยวจ้าแซ่บตัว
ห้วยแซ่บเดี๋ยวเจ้าคือบ่แหวเขียนออกใส่หีปิ้งรถ
นั่นมันแกเต้าตัวหนึ่ง
เอาเคยปิ้งอยู่เด้เจดิจ้า
นั่นแหละ ไว้แซ่บเด้
ปลามัดปลามัด
สมัยแต่เป็นเด็กหน่อย
ไปอีดไปอีด
ฮะปลามัดเด่น
โอ้ปลามัดโอ้นี่ปลาอีด
เอ้ยไปรุ่นข่อยก็หูจักอยู่คือกัน
นี่ปลาอี
นั่นเป็นไดเจ้า
ปลามัดมีตัวนี่แหม
เอาปลาอีดปล่อยลงปลามัดปล่อยลงเลยไม่ตัวเอาแต่เกียรติแก
ไอ้มีต่อมันอยู่ไกลหนองมาอีตัว เอา
เอาไปลงเห็นหยัง
เอา
ลุ้นกันดีครับพี่น้องเบิ่งฝาด
งาม
เบิ่งกัน
ไอ้สองฝาดเนาะพี่รุ่นเนาะ
ฝาดต่อไปแม่นสองฝาด
อ่ะสิพาเครื่องมานะสุกบ่สุกยังลุ้นกันอีกรอบนึงครับพี่น้อง ยิ้มกันนะไม่ตัว
เงือกซุ่มมือหน่อยที
เบ้อสั่งได้มาก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
บาทสองสองบาท นี่ล่ะสิเบ้าปุ๋ยพาไปพุ่น ต่างคนต่างซอยกันขาดต่ออสมอละมื้อนี้ไปอบรมอบไปประชุมอยู่ อ๋อ
ของน้ำเย็นเห็นหยังนั่นไหมนั่นไหม
นั่นแหละ
จังหวะนั่นน่ะ
มันเป่าแม่
มันเห็นหยังบ่ มันเดียวเห็นปลาบ่ มันลงไปในน้ำเลยนั่น มันหาปลา
เอาคูบเลยน้ำเย็น
มันเดียวเห็นตัวปลานั่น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 
นั่นละ
มันไหลอยู่นั่น เอาฝาที่สองแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
อืม
เอาละ
เอา
กินก็บ่กินหญ้ากันได
เหยียบไปเลย
ฝาที่สองฝาที่สองบัดนี้
ที่สองว่าเดียวสองบาทเพิ่นบ่แม่นละหญ้าพื้นล่างมันไหล เอากินงานเอาหญ้าออกก่อนมัน
เอา
จังจังนั่น
วันที่สอง
ไปจีเลียน
วันที่สองก็สิเพิ่นสิให้ได้หลายก็วันที่แรกอยู่ดอก
จะเข้า
สู้ๆไป ไม่หยังล่ะ
ปลาควา
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง่
นี
ตัวเก่า
นั่งไงทองเพิ่นเดินอยู่
ตัวเก่า
นี่ ตัวเขาตายตัวตายอ่ะ
แม่น
แม่น
ตัวถือดังกบที่
ตัวตายกับซ้ำนี่แล้วตัวเป็นนี่ซ้ำไหน
ถือถือแม่นมันถือเกี้ยวเจ้าล่ะพี่รุ่น
ฮะ
ถือเกี้ยวเจ้าเอ้า
เมียนตัว
ไอ้ล่ะตัวใหญ่ๆว่าหันคือบ่มาทางนี้ล่ะพี่น้อง
เอาพี่ก็ใส่กันละเพียงไง
นะ
เอาเอาโยโยโย
บ่บ่มันดีนั่นเดี๋ยวปลาไหลปลาไหล
ใหญ่
นี่แหละกูนั่งอยู่ทั้งเครื่องนี่
ฮะ อ้าวก้อนใหญ่คักแต่เถาะ นะ เอาบัดนี้มี
ปลาไหลตัวตัวใหญ่
ปลาขอใหญ่แท้ๆละบัดนั้นพี่น้องเอ้ย
นี่เด้
นะ
ร่วมเปียงนี่ลงมานี่
เอา
ลงมานี่ก็สิเห็นตัวข่อยอยู่ดอก
เอาเถาะ
มาบอกว่าขี่รถมานำทางมาโหลด
ฮะ
ผู้ใด
สองมั่ว
นี่
ฮะ
กูเห็นมึงอยู่กกแกน่ะนะ
มึงเขียนหน้าพอหนอบ่ว่าซั่นมึงเขียนหน้าพอหนอบ่ว่าซั่น
เลยเสียงหน้าพญหนอมา
โอ้โหพี่น้องเอ้ยบานี่เอาลุ้นกันครับพี่น้องมาในฝาที่สองฝาที่สองครับพี่น้องยกขึ้นมาน้ำวกวะเลยพะนะเอาลุ้นกันอีกเรื่อยๆครับพี่น้องมาในแฟนคลับสมองสุบอนครับ
หายตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับปลาไหลตัวนี้ขนาดปลาไหลตัวน้อยจะซ้ำแขนพะนะพี่หนอว่า
เอาหน้าขึ้นมาขึ้นต้อมขึ้นมา
เอา
เนี่ยหน่อย
พี่หนอว่า
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไหน
ระวังสนนี่เด้อ
โอ้ยรุ่นเป้าเป้าโอ้ขึ้นไหนมันบิดนะ
สนนี่เด้อ สนนี่เด้อมาเนี่ย
ขาดเออนั่น
โอ้โห
ป้า
แม่
แม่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 พี่น้องเอ้ย
ฝาด
บ้าน
โอ้โห
แม่
โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวแม่แม่ตู้เทกันให้ข่อยเทกันพี่น้องเบิ่งกัน
โอ้โห เอาเดี๋ยวขาไขว่อ่ะโอ้ยดึงแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
จะว่าไงหลังจี
เอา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 
โอ้ย เอาดีใจน้ำปลาพี่น้อง
เอา
นี่ไหม
เอา
ก็ปุ๋ยแล้วตัวใหญ่ๆ
งอสระอูงู
มานี่
น่ะแม่
ออกก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
คุณ
เดี๋ยว
้
ปลาไหลปลาไหล
ปล่อยปล่อยไปรุ่นงู
เอางูออก
งูไปใส่น้ำกันโหลดป้า
เออโอ้นี่ละตัวนี้ละมนขานี่ละตัวนี้
ลุงในเบาเว้ยตัวไง
โอ้สม
ละนี่
นี่
มันลากยากอยู่
นี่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 
ป้
ตัวนี้
โอ้ยเราเบิ่งเสร็จแล้วอัน
าโถโถ
บ่ไปย่าน
มันสิบ่หมดติมื้ออื่นเฮาสิได้สาหยังล่ะเหรอ
งูย่านหยังจับตะปะ
โอ้ย
จับเอาแตะปลาคอเนี่ยบ่เป็นหยัง
คอนนะ งูอยู่หัน
เพีย
บ่เป็นหยัง
โอ้โห
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แม่นแล้วผู้บ่ย่าน
พี่น้องเอ้ย
เอาจับเอาจับเอา
เอาทางนี้กำลังดิ่งกันย่านปลาไหลพี่น้องเอ้ย
ดู ได้เลยงูสิ
เจ้าอย่าสิดึงแห้งนะของงายหลังต่ำเลย
เอา
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่
พูดพูดเบิ่งให้เพิ่นแน่เบิ่งให้เพิ่นแน่พุ่น
ใส่
พุ่น
โอ้ย
เฮ้ยการมาตี
ประตูบอกจับเอาตัวใหญ่มันมีโดดเด้ประตู
พวกน่ะ เอาลุ้นกันครับพี่น้องบ่เป็นหยัง
เออ
เราเซียนอยู่แล้ว
อืม
ไอ้
มีอีกเด้พี่น้อง
ไอ้กระสร้างวัฒเล่าได้โชว์
นี่แหละใหญ่ก็โมฝาดที่สองจ้ะ
หันมาพี่เนี่ย
นี่หันนะพี่อ่ะยิ้มยิ้ม
อืม เยี่ยมซุ่ม
ยิ้มหนาวบอกยิ้มเพิ่นงับซ้ำโอ้ย ฮะ
เออกับนี่ปลาไหลเพิ่นมวนเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยบางหันนี่นะ
ม้วนเดี๋ยวตัวใหญ่
อืม
เหลียวบังไผมีผู้ใดเว้าน้ำจากคนเอารถว่าหันนี่
เอา
ป้า
เอ้ยงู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 
ใส่
เอา
เนี่ยเอา
เอา
อุ้ยเอา
นี้นะ
แน่เบา
นี้แน่บ้าปุ้ย
เอานี้เนี่ย
เนี่ยคือบ่รู้ใส่คือปลาคอใส่หน้าบางหันนี่
ฮึ เออคือคือคือ้
โอ พี่น้องเอ้ยฝาที่สองเป็น
ผู้บอกโพด บาทเดียวก็คุ้มตัวสามร้อยไหม
เนี่ยเอา
อืม
เอา
เอา
เอาตัวนี้ถึงมีด
แมน
เล่นกัน
ว่าเป็นหยัง
ดังเกะลูกห่วยโปกหลดมันถึงอย่างนอกมันนะ
มันอยู่ในน้ำเนาะบ่เห็นมัน
ของในน้ำอ๋อ
เอาลงไปครับพี่น้องมานี่โอ้ย
ป่านนี้ ป่านนี้ล่างบ่บ้าปุ้ย
บาทใด
ล่างวะ
ป่านนี้ล่างบ่
เมืองแม่นเสียนจับสาม
เอา
โอ้คือเก่งแต่ว่า
นี่
บ่ได้
นี่
หมูหมูปลาคอพระท่านกล้าจับให้แม่มันสินจับปลาไหลก่อน
มันบ่วิด ไอ้คือว่าจับปลาความเหมือนก่อนหมู่ทีมงาน
พี่น้อง
โอ้ย
เอาเจละลัง
แม่
อ่าที่
พี่น้องเอ้ย
สี่ตัว
ภาพหา
มันคือพร้อมใจกันห้อง
ครับ
มามามาจับน้ำแน่
ดีแท้เนาะ นั่นนี่
อืม
เบิ่งว่าอยากเพิ่นบ่ได้จับเอามันคือสิจับอะไรกูหมู่แต่บ่ได้จับ
คือกันเหรอก็แม่น้องสิ
เอาจับสิจับหมา
แหม
กันแล้วก็แม่
คือกัน
มีคือการจับปลาสามตัวพี่น้องเอ้ย
จับคือกันล่ะ
อืม
โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับฝากนี่ซื้อว่าหมานครับพี่น้องมื้อนี้
เฮ้ยมันมันพี่น้อง
เอาเอาเกียรติจานเนี่ยเดี๋ยวให้เพิ่มก็เจ็บเดี๋ยวจ้าก่อน
โอ้โพดฝาเดียวก็คุ้มละสามร้อย
ตะวันมันคือเอายากแต่ไปรุ่น
สมกับห้อง
จังวะ
โอ
ยองแม่เนาะ
สมบ่ยาก
้ย
ว่ามันสิบ่ได้
สมบ่ยากสมบ่ยาก
เบิ่งภูมินี่บักนมเย็นมันยองแล้วมันสิมีอีกบ่พี่น้องเอ้ย
นี่คือเก่าล่ะ
เอาเสื้อกอมันไปใส่
อ่ะ อันมืออื่นมาเฮาเฮาสิได้บ่ล่ะหือไปรุ่น
ได้
จังว่าคือว่าแต่จี
เจ้
ปลาไหลเฮาก็สิมีอยู่
ฮะ ยังไงก็ แต่คือเก่าละ
หมานครับพี่น้องหมาน
เอาเจียนนี่สิ
มาแล้วอบรมมาแล้ว
หื
นี่หูนี่ขาดว่ะฉีกไม่
ผู้อบรม
ไป
ไม่ไม่หูขาดหูขาด
กำลังเดินทางมาค่าก่อนขี้ไถ
มีน้ำมัดบ่มันนี่เขาจะมัด
มันดีบ่มันกันเลยมั้ง
มันเป็นหางหรอกสำนันวัยรุ่นอืม
เสียกมัด
ถือว่าบ่น่าเกลียดปานใดสำนั้น
ไหนดอก
แสดงว่าบักกันน้มเย็นมันเห็นปลา
นี่หมาน
เห็นปลา
คอเด้
เออ
มันแดนน่ะมันเห็นปลาแหม
นั่นเห็นบ่โอ้เราส
ใครตัวมันบ่มุดน้ำ
ใครตัวมันมีพลังอันที่ลอยน้ำได้มันบ่จม
อืม บูเราโอ้
คันวานแหเป็นมันก็เอาแหมาละคือ
โอ้ยเราธรรมดาแต่มีตู้เราซีเรียสอีหลีเลย สม
โอ้
แล้ว
บทบาท
จริงจัง
เว้าเล่นว่าเป็นแน่
อีหลีพี่น้องเออ
โอ้จริง
แล้วเว้าเล่นว่าเป็นแน่
โอ้ย ถ้าแม่นนักแสดงเราได้ตุ๊กตาทองตู้นะฮะตุ๊กตาปูนหมดในเรามันธรรมดาเด้อพี่น้องเราสมบทบาทอีหลี
ได้คุณแหละ
ฝาสองครับพี่น้องผู้ว่าผู้ประมาณสามกิโลครับพี่น้องมื้อนี้
โอ้ ย
เอาทางนี้ที่เฮาบัดนี้
อ่ะจัดไปโอ้
โอ้ย
แม่นหยัง
เอาโว้
เย็นได้หยังนั่น
โอ้
โอ้ย
ยข่อยละตื่นตาย
ก็ได้เนาะ
มันเดินกราบอยู่
นี่พี่น้องโอ้ย
สั่นหมดเอาหลด
โอ
คนแหมมันกราบอ้ยู่บางหันไปรุ่นแม่หนูยังไปเบิ่งให้มัน
ย เออ
งู
แน่
งูงู
งู
เออเตี้ย
โอ้ยข่อยร้อนน้ำเจ้านี่ล่ะเฮ้อ
มัน
เอา
ติดงูลงมาใส่หมู
มันกราบตีบอยู่แหม
โอ้ยเอาละพี่น้องเดี๋ยวสิร้อนก่อนทีมงานสิร้อนพี่น้อง
โอ้ย เอา
ไอ้น้องไอ้เขาก็มาหอด
ดีจ้าแม่น้องไอจ้า
ได้หยังมานำหลัน
ได้ขนมได้น้ำเออ
เพิ่นอบรมโอ้ได้น้ำไว้ขนมมา
แม่น้องไอไปอบรมมันก็มาจ้า
มาสู่หมูกินอยู่ดอกพี่น้องได้ห้องทองอยู่ดอก
ฟาดสามจ้า
แสดงว่าได้แล้ว
รุ่นกันเด้อพี่น้อง
จักเอาจริงจักเอาเหรียญ
ของแท้พี่น้อง
รวมจริง เอาดันมาอีกหนึ่งสองสาม
มาลุ้นน้ำกันเด้อจ้า ฟาดที่สาม
รวยมารวยมา
หนึ่งสองสาม
แนวส่วนนี้บ่ดึงน้ำแน่เนาะเออดึงส่วนนี้ซอยน้ำ
มันมันหนาเนาะ
เอาไป
แน่
เอา
อ่าซอยอยู่
นะ
ไปกันไปก
คนหนึ่งั
น
บอบบางแรงหน่อยดึงไม่ได้
เอาโยบ้าปุยโย
เอาวันนี้
เอาซ้ำนี่ก่อน
อันใดตอนนี้ละพี่น้อง
จอด จอดมองแล้วจอดมองแล้ว
ซ้ำนี่ก่อนมัน
สุดท้ายแล้วเด้อจ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถือเกี่ยวไว้นะ
สุดท้ายท้ายสุด
ตันจักบาทต้นบาทชุดไทยจ้ะ
จ้ะ
เกี่ยวปลาไหลของไปต้น
ฟาดสามจ้าฟาดสาม
ไป
โอ้โห
โอ้ไม่ยัง
ปลาไหลปลาไหล
เอา
ปลาไหลกระดิ่นแห้ง
ฟาดสามเอา
นี่ปลาไหลกลางโอ้โห
เดี๋ยวพี่น้องมันลุ้นน้ำกันจ้ะมันลุ้นน้ำกัน
เอากินน้ำกันละบาด
เอา
เอาไปทางนั้นเด้อมาตู้ทางนั้นเด้อ
มอง
พี่น้องล่ะ
โอ้โอ้โอ้เมียโอ้
ของแท้ก็มี
ปาดพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ปลาไหลปลาไหลไหล
อะไรกันไร
อะไรก็ไร
ปาด ขึ้นมาขึ้นมา เอา มา พี่น้องฟาดพี่น้อง
ขอโทษพี่น้องเด้อ
ฟาดพี่น้องแล้ว
เงือกขึ้นไปเลยจับ
โอ้ย
พี่น้องถือข้าง
มาอยู่
แค่นี้เพียงแค่นี้
เลยที
อันนี้ละ
เอาขึ้นมาพี่วะ
อันนี้ละ
บอกท่านนั่นขออยู่
นี่ละ
เอาขออยู่แม่ม
โอ้ โอ้โห
สองเลยสอง
ปา ด
แพ็คคู่
พี่น้องไปลงไป
ปาดบาคอ
พาพี่น้อง
ป
ปลาไหลปลาไหล
ลงไปเบิ้ง
าด
พาพี่น้องลงไปเบิ้ง
พี่น้องแล้วบางเนี่ย
ไอ้
โซ่โซ่
แม่
ปุ้ยถือ
โซ่โซ่
บ้าปุ้ยเอา
เอา
ยานแล้วยัน
ไปรุ่นไปจับออก
เดี๋ยวไม่ตู้เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานั่นบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดปาดปาด
หยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเศร้ากินเงี้ยกัน
ให้บ้าปุ้ยเอานั่นออกก่อน
อายุไปรุ่นไปเท่าไป
ปาด
เฮ้ยลงปลา
มาไปกับมา
ปาด
คอใหญ่
มาใส่
ปาดปลาคอ
อืม
สุดยอดเลยพี่น้อง
แพ็คคู่แพ็คคู่
ปลาคอปลาคอ เอ
แอมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
ยพี่น้องเอ้ยพุ่น
เจ๊น้ำออกอีก
ปาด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 
อย่
เอ
เห็นไหม้
า
ยโอ้ยยังบ้าปุ้ยโอ้ย
โอ้
เอา ปาดปาด
มาเบิ้งมาเบิ้งพี่น้องมา
อืม
ป
เบิ้งใกล้ๆบัดนี้
ปลา ตัว
าด
มาลงมาลงมา
พี่น้องเอ้ยก็ลงไปแล้วหมดไปงู
สามร้อยบาทนี่ก็
หมดแล้ว
สามร้อยบาทนี่ก็คุ้มคือเก่าอีกแล้วบาทนี้
ฮะปาดบาทเดียววันนั้นว่าท่านหมดตัวบ้าปุ้ยนั่น
เอาลงมากูดู
เอาไป
นี่
เอ
ลงมาลงมา
ปา
้ยอาหยะ
พี่น้อง
ด
บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
เบิ้งเหมือนปลาคอสี่ตัวพุ่น้เดี๋ยวเด้อ
พี่น้องเอ ยพุ่นพุ่นพุ่นอ่ะ
เดี๋ยวไปอยู่ตัวไว้ติ้งมานี่
เอ้ยขอยอยากให้พี่น้องเห็น
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปาดพุ่นอ่ะ
นั่นนั่นนั่นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้ออกกัน
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาไหลกับตัวเจ้า
เอาวะนี่
เอ้ย
ตัวใหญ่ตัวนี้
สุดยอด
ตึบ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
หืม น้องพี่น้องแม่มาสินถ่ายรูปให้เบิ่งกัน
เก็บผ้าไปเก็บ
ฮะเอากระมังมาปะนี่
ปาดเทใส่กะละมังรถติเฮา
เอาหามแม่หนูไป
เฮ้ยคุ้มคักคุ้มคนนี้
ปาด คุ้มค่า
ปลาปลาที่ตัวใหญ่ๆตัว
ปาดเดียวปาดสุดท้ายเฮาสิบ่หลายคักติฮะ
ช่วงว่าภาษาของมันนี่
นั่นแหน่เนาะมันสิไปขอนอยู่หั่น
ว่าปลาไหลไปแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
เอาเปิดมา
เดี๋ยวเด้อ
พี่น้องเอ้ย ปลาคอ
เอา
โอ้โอ้
ปลาไหล
เอา
กำคือกันหลักเบา
ปาด
อ่าเต็มมา
เดี๋ยวมีแห้งมืออีกบาท
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
เดียว
เอ้ามันสิโดดลกสาได้เหรอลุงรุ่น
เพิ่มบ้าง อย่าเพิ่มบ้างเอาเก็บเบิ้ลโหลดข่อยบ่เก็บก็ได้
เอา เอาว่าปุ๋ยโอ้ยเขียดแล้วบ่ได้กิน
เอา แต่เรียกตนเด้
เอาเอาซะ
เก็บเบิ้ลนี่จากแหมพี่น้อง
ข้าบ่ได้จับนะโม
เออเอา
โอ
นี่อุตส่าห์
้ยเอาให้ล่า
เอา
ซื้อว่าสิลากขึ้นแต่ละรอบละรอบ
มือเสา
เอากันมาจับกันมา
ล่าก็ล่าพี่น้อง
มามาเอามา
โอ้ยว่าแต่เรียกตนเด้
เอาให้นี่
มืออื่นเราสิบ่มานำหมู่
ให้ผู้ละโตซะกัน
คอยเก็บปลาไหลออกให้สิดอก
เล่าสิบ่อาจสนน้องทางที่ดีมีทับๆอยู่มืออื่น
เอ้ยไปเอา
ไปมาทางพุ่น
พี่น้องไอ้บ่จับดอกคามารุ่นหมู่
อืม
ให้หมู่จับซะ
เอาเป็นนักพากย์เสียงทองเลยสั่นแล้ว
งาม
โอ้ยพี่น้องสิอยากไล่เว้าดูเลย
ไปบอกอยากเสียงดี
เอา
ตัวได้ไก่พี่น้องเบิ่งตัวนั้นละ
พี่น้องวิ่น
ปลาไหลไหมตู้
บ่จับน้ำหมู่ดอก
ปลาไหล
อะไรเล่าพยาน
นั่น
ย่าน
เล่าบ่กินซื้อ
ย่านอยู่
เอา
เออ จักโตแล้วบังหันฮะ
บ่ได้นับซ้ำ
ตั้งหลายตัวปลาคอตั้ง
โอ้ยหมานพี่น้อง
บ่ได้นับพี่น้อง
เอา
รอรุ่นบันสุดอันสุดท้ายเด้อจ้ะสิหลายคือกันเด้เนาะแม่สิน
เอาหามออกเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานี่สามสามบาทแล้ว
นี่สามบาทแต่ว่าบาทที่สามนี่หลายคักแม่นบ่หลายก็ถูกบาท
วันที่สองกับวันจันทร์อยู่ดิ
เอ้
ตรงเสียลำวิ่งหมดแล้ว
ฝาดสุดท้ายบ่บูพี่น้องบัดนี้
สุดท้าย
ว่าสิเอาสุดท้ายเด้บัดนี้
ไปพิจารณาก่อน
มาลุ้นน้ำกันเด้อจ้ะ
ดูเลยพิจารณามันก่อน
รอเบิ่งอีกฝาดนี่ ว่าสิสุดท้ายหรือว่าสุดท้าย รอลุ้นน้ำกันเด้อจ้ะ ปาด หลายคักหมานมีแต่ปลาคอพี่น้อง
หมันพี่น้อง
หมานหมานจ้ะ
เอ็นเอาก่อน ปลาไหล
มืออื่นสิเฮ็ดหยังแท่งปลาไหลติแม่วสินสาละสาเราก็แท่งติ
ว่าพี่น้องสาป่า
หู้หลายบ่หู้ เอาพี่น้องบัดเนี่ย เอาจากฝาดปานนี้ไปรุ่น
เดี๋ยวสองเดี๋ยวสอง
สองเตี๋ยเอา เฮ็ดสองพะนะฝาดเดียวมันใหญ่
เอาเอาโซนนี้ก่อนเนาะ เอาโซนทางนี้ก่อน
เอาเอาไปรุ่นสิแบ่งเครื่องกับบ่ปุ้ย
เอาอย่าฝ่าปัดเอา
ปาด
ผาดังมากักไว้ก่อน
คันเอาฝาดเดียวสิใหญ่ข้าวโพดพี่น้องเอาจังถ้ารุ่นน้ำกันว่า
จังจะไล่ขอบนี่ดอกปลาไหลมันจังสิบ่ เรียนลงก่อน
สองฝาดนี่สิหมานคักบ่ว่าหันหมานคัก มีรุ่นเด้อพี่น้องฝาดนี่ปลาดินทับทับทับหลายคักอยู่
โอ้แต่ตัวน้อย
<laughs> ดินบุละบุละบุละติ
ตัว จะตัวจะ
ดินปัวปัวว่าสติคัน
บัวบะบัวบะ
บัวบะบัวบะโอ้ยก็หลายตัวที่
บัว บัวบะ โอ้
บัวแบะบัวแบะมันตัวน้อย
ย <laughs> ดินบัวบัวอยู่ติ
คือสอนเล็กน้อยลองเพลงนะตับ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 
โอ้ยปลาเป็นตะหลายอยู่พี่น้องฝาดนี่จ้ะรอรุ่นน้ำกันเด้อจ้ะ
นั่นนะ
โอ้บังทางหางวีเลยพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ พี่น้องบ่ได้ใจ
เอา ของดีมีหน่อยเบิ่งสำนันละพี่น้อง
ไปใส่ล่ะ
มึงจำนั่นละ
ของดีมีหน่อย
เบิ่งพ่อเสียใจติ
พี่น้องตำนั่นล่ะ
งาน
ค่อยๆเด้อบัวบะออกเบิ่นโอ้ย
โอ้
ว่าตัวที
ไม่รุ่นบ่ขาด
ตามแห้งตัวนี้
สาม
เนาะ สามสูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวปาดนิดหน่อยก่อน เก็บอะไรปาดไป
เอาละครับพี่น้องมาในฝาดที่ใส่ที่สามมือที่สี่นี่โอ้โหโอ้โหพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ยเอาวานเด็กน้อยบอนพี่น้องเอารุ่นกันเรื่อยๆครับพี่น้องบานนี่ใหญ่บ่ใหญ่สีพ่อโลบ่พ่อโลครับพี่น้องมื้อนี้
ดึงขึ้นนี่วะขึ้นนี่วะขึ้นนี่ก็ได้
ไปพุ่นเปียงเมีย
เอา
ไปกะละมังอยู่
นั่นอ้างอยู่พุ่น
เพี่ไป
เอา
ไปไปไป
ไปไป
โอ้โห
โอ้พี่น้องไปเด้อผู้ใดออก
เอา
มามาพี่น้อง
ก่อนหมู่โอ้โอ้
เอาไปครับพี่น้องช็อตนี้โบนาพลาดเลยพี่น้องเอ้ยไป ไปแล้วครับพี่น้องวางนะเอาพาพาเวียดขึ้นฟังเด้อพี่น้องเอ้ยบานเนี่ย ไปแล้วครับลุ้นกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห แม่นเราผู้เทิงบกเนาะเฮ้อ เขียวได้เราผู้น้ำที่
เรียนเรียนเรียน
อ๋อโอเค
โอ้โห บุยโอ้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 ย
พี่พี่มาเบิ่งทางในพี่มาปุ้ย
เอารุ่นทางนอกก่อนพี่น้องเอ้ย
มาบัดนี้
น่า
เอา
โอ
แม้่ม
แม่บอกเอ้
อุ้
โอ้โ
ย
ยนี่ไงคักบัดนี้
หของแท้พี่น้องบ้านนี่
พี่น้อง
ทั่วทั่วทั่ว
บุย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 
กระตั้งนี่ติ
ปลาไหลกับตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยพูดปลาไหลใหญ่
บุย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  เดี๋ยวล่ะ
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะของแท้โอ้โห
อ๋อโอ้แมงเลยน่ะ
ปลาไหลใหญ่
โอ้โหโลลาโลลาโลลาพี่น้อง
ป้าปุ้ยเอ้ยป้าปุ้ย
เออโอ้โห เอา
โอ้ยไปหาปลาแล้ว
เอา
จ้า
เอา
โอ้ย
เอาพี่น้อง
จับ
อ้าโถ
โอ้ปลาไหลใหญ่เอาเขากระสร้างเลยพี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่ไปอันงูอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
มาเบิ่งอสมสั้นใส่พี่น้องเลย
ยานบ่ได้
โอ้ย
เฮ้ยแล้วไปคอย
จับพี่น้อง
เอา
ญาติเพิ่นจับก้อนมาเตี้ย
เอา
เออยานบ่ได้จับ
เอา
อสม
เอานั่นงูอีกตัวหนึ่งแม่
น้ำหมู ยานบ่
เอา
นั่นใด
บ่ได้จับน้ำหมู
เอาเอาออกแน่นั่นงู
เอื้อเอา
ขึ้นไปกันเด้อได้แล้ว
เอาไปใส่ขึ้นวางสั่น
พี่ดอก
มารุ่นหมูได้ตัวใหญ่ไปได้ไปอูโหลดพี่น้องเลย
เอาอันนั่นลงมาใส่เด้อ
โอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคาครับพี่น้องวันนี้เอาไม่ตู้
ปาดโถ
โอ้โห
พี่ปลาไหลหมู่หนึ่ง พี่ปลาไหลหมู่หนึ่งทั้งงู
เอา คือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับพี่น้องฟาที่ซี่ครับพี่น้อง
ว่าท่านใดน้ำมูอยู่เอา
เอาไปแล้วงูไปแล้วไปแล้วงูไปแล้ว
เอาให้ยาจับน้ำเนี่ย
นี่
จับปลาไหล
เอา สมของหน่อยละเจ้า
อืม
ของไงอสมไปแล้ว
พี่พี่ปลาไหลตัวหนึ่ง
เอาเออเบิ่งให้เล่าเนี่ย
ว้ายประตูเอามาแม่ประตู
เอา เอาคือที่วางสั้นปล่อยกับมีแต่หินี่
งูได้ยา
เอาเอ้ยบ่เป็นหยังไม่หวั่นเราว่าเราบ่ย่าน ว่าโตมาจับหัวมันกันเราได้ตัวเนี้ยเอาปล่อยปลาซะเนาะบาดนี้
ย่านพี่น้อง
บ่ปล่อย
เอา
เป็นหยังไง
จับกันนั่นละ
เอาตัวใหญ่กูมูคือมีผู้ใดเอาแน่นี่ ตายเดี๋ยวตัวใหญ่ไปหมดแอร์เสียแล้วพี่น้องบาดนี้
เป็นลิตัวนี่ติ เอาเนี่ยปลาไหล
มา
ปาดบาดนี้
ซ้ำสมมุติรถพี่น้องมูอยากจับ
เอา
หมดแอร์เสียบาดนี้
งู
แต่งูพี่น้อง
เหมือนว่าบัดนี้ได้จับทุกคนแล้ว
โอ
เอาอีกว่านหนึ่งบาดนี้ห่อ
้ยบ่ได้จับน้ำมูซ้ำพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เอานี่ปลาไหลหน่อยเอาเนี่ย
อืม
เอา ฝาดสุดท้ายครับพี่น้องรุ่นกันอีกรอบสามรอบสี่ครับพี่น้องมื้อนี้ซื้อว่าคุ้มค่าคุ้มราคาถ้าปลาตัวเดียวปลาไหลตัวนี้ก็ว่าแปรโลพุ่นละพี่น้องนี่
จับเสีย ปันกันจับไปนี่ละพี่น้อง สองตัวสามตัวโลก้
โอ ยหมานหมานพี่น้อง
เอาขึ้นอีกซะเถอะ
ว่าสิหลุด เอามาคักเนาะมักเล่นปลาไหลนี่เนาะ
ตัวใหญ่
โอ้ยแต่พ่อมันตำขากันห้องอยู่กบกบอยู่พี่น้อง
จบ
ฮะ
จบเลยนะ
ขึ้นไปเบิ่งผลงานฝาที่สี่แล้วพี่น้องเอ้ย
บาดที่สี่บ่เห็นดอกมีแต่น้ำ
เจ้
น้ำไหล
เสียน้ำก่อน
มีปลาน้ำบักพร้าวหวานนี่พี่น้องเอ้ย
เที่ยวเพิ่นเบิ่งมา
บ่
ว้ายมาจังที่
ผู้ไทยยังแท้
มามา
หาพี่น้องเอ้ยเร็วเบิ่งทีมงานครับไฟยิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ นางแอเลียดติดขีนแล้วพี่น้องก็หิวข้าวบ่นะโอ้ขนาดปลาไหลฝาดว่าหันได้พี่น้องนี่
เขาต้องมีอย่างก่อน
ใหญ่คักอือ
เอาเต้น้ำให้เพิ่นเบิ่งแม่น
เอาปลาไหลเดี๋ยวเบิ่งปลาไหลก่อน
เที่ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวที่เก็บมันปลาไหลออกจากกันก็ตั้งอยู่
พวนนะพี่น้อง
เดี๋ยวเก็บออกสักกันจังเบิ่งพี่เทียเดียวพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวเทน้ำเบิ่ม
เดี๋ยวยาเทน้ำกัน
อืม
เดี๋ยวได้ขอยับออกก็ได้จังเท
ยา เออ เออยาอยากให้พี่น้องเห็น
โอ้ยออกมาท่านนาที่หาดดิว่าท่าน อ่ะ
จับซอยแล้ว
โอ้โห พวดอ่ะพี่น้องเอ้ย
วัยรุ่นจับจับกันมา
โอ้ ปลาไหลฟงออกกันเนาะเออ
ก็เลยออกไปไง
บ่
เอา บัว
พูดน่ะพูดน่ะ
เอ้ยสามร้อย
เดี๋ยวเก็บปลาไหลออกก่อน
หนักจม
ก็เดี๋ยว
ฮะพี่น้อง
ผลงาน
โอ้ยดำปื้อปื้อ
มีแต่ตัวดำๆ
อุดมสมบูรณ์โอ้ตัวนี้มันสิโลกลัวอยู่บ่
น้ำมันใส เป็นโลขึ้นแล้วเบาตัวใหญ่
ปา ดพี่น้องโลลาโลลาโลลาอยู่เพิ่นน่ะเอ้ยหมานคักพี่น้องเอ้ย
ถือว่าหมานเลย
อ้วนๆเนาะ
มานี่
พี่ปลาไหลทางพี่
คนนี่แต่ปลาไหลล้วนๆแม่
ปลาไหลมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆ
แต่ปลาดุกปลาคอ
ผู้ใดอยากได้ปลาไหลบอกได้พี่น้องจัดส่งฟรีตำบลเสียโก้ครับ
อืม
นะ ไปไกลบ่ได้เพราะว่าบ่มีค่ารถ โอ้ปลาไหลตัวนี้ไหม
ถือว่า
ค่าน้ำมันพี่น้อง
บริเวณใกล้เคียงนี่แหละ
คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่
อ่ะ
เอาเว้ย
มานี่พี่น้องเอ้ย
เอาเนี่ยขอบคุณเด้อแฟนคลับสมองสมบัติแล้วครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับสถานีสามร้อยถือว่าหมานครับ ขนาดจม คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
ดีจ้า
บ โอ้ยห่วยสวัสดีออกลงสาไปเลยบ่สิได้จมอีกรอบสองรอบสามเด้
เดือดเก็บไม่ได้จี
หาให้ไรกินยังเบิ่งกันอีกรอบนึงนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับขอให้เก็บอุปอุปกรณ์กันพี่น้องล้างสิ่งล้างของ
คิดเมนูว่าท่านออกพี่น้อง
นี่ผู้แม่ครัว
ปลากับปลา ปลา ปลากับปลา
โอ้เอามีตู้นับอยู่พันในปีดอกพี่น้อง
สี่
เอา
ห้า
เอาได้ไปยังนับด้วยนี่
หก
โอ้
เจ็ด
เอา
เจ็ด
เนี่ยลืบสวนกันเลยบ่
แปด
เอาสำนีละไม่ตัว
เก้า
บ่เราสิเราสินำฮอดสิบบ่ซั่นดิ
สิบ